จากหนังสือนวนิยายถึงสถานีความสุขแล้วปลุกฉันด้วย เป็นของนักเขียนชื่อ ชีโมหลิน ชาวไต้หวัน ผู้เชี่ยวชาญนวนิยายสืบสวนสอบสวน และบทความการท่องเที่ยว เรื่องนี้เป็นเรื่องของฉีปูตุ้น ตำรวจสืบสวนวัยเกษียณนะคะ ที่ทำงานรับใช้ประชาชนบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง ในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้มากว่า สี่สิบ ปี เกาะแห่งนี้มีลักษณะคล้ายดอกไม้สีขาว กลีบบางในฤดูร้อน เหมือนเจ้าสาวที่คลุมผ้าสีขาว เกาะแห่งนี้ได้รับขนานนามว่า เกาะแมกโนเลียสีขาว ชีปูตุ้นหวังว่าความสวยงามของเกาะจะช่วยชดเชยเวลาที่เขาทุ่มเทให้กับการทำงาน จนเบียดเบียนเวลาความสุขของภรรยาและลูกชายได้ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก การตัดสินใจหักหาน้ำใจภรรยาที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ให้เข้ารับการรักษาทำให้เขากลายเป็นคนรู้สึกผิดบาปในสายตาของลูกชาย เพราะว่าไม่อาจจะยื้อชีวิตของภรรยาไว้ได้ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางรอบโลก เพื่อหาดินแดนแห่งความสุข เขาเริ่มต้นด้วยความรู้สึกผิดหวัง โดยเขียนป้ายแขวนไว้ที่คอว่า ถึงสถานีแห่งความสุขและปลุกฉันด้วย เขาหวังว่าการพาตัวเองออกไปพบผู้คน อาจจะช่วยให้พบทางสว่าง ที่อาจจะบอกเขาว่าไม่ให้ไปถึงสถานีแห่งความสุข ยามที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมาเสียที เหมือนกับภรรยาของเขาเคยพูดเอาไว้ว่าความสุขไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันเป็นการเดินทางที่เธอเชื่อว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของดินแดนอันไกลโพ้น เรื่องราวของนวนิยายเรื่องถึงสถานีแห่งความสุขและปลุกฉันด้วยจะเป็นอย่างไร ถ้าท่านผู้ฟังสนใจก็สามารถอ่านหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยขอสรุปข้อคิด เจ็ด ข้อนะคะ ที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ ข้อแรก โลกนี้ไม่มีใครรอเราได้ตลอดไป และไม่มีเวลาให้สิ้นเปลืองได้ตลอดกาล เมื่อความสุขที่เคยอยู่เคียงข้างเราจางหายไป ก็ไม่อาจคว้ามันกลับมาได้อีก ข้อคิดที่สอง ความสุขบางครั้งยิ่งอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าใจผิด คิดว่าแสวงหาได้อย่างง่ายดายไม่สิ้นสุด และเมื่อผู้คนสูบเติมมันเข้าไปอย่างไร้ขอบเขต ก็อาจจะทำให้ความสุขที่เคยเรียบง่าย บิดเบือน กลายเป็นกิเลสที่ถูกเติมแต่ง เปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่พึงพอใจ ที่พ่วงมากับสิ่งของที่ต้องแลกด้วยเงินทอง เพียงแค่ความพอใจในสิ่งของก็ไม่ใช่แก่นแท้ของความสุขอยู่ดี ข้อคิดที่สาม ความสุขบางครั้งก็คือความเอาใจใส่ โดยไม่ต้องบอกกล่าว เหมือนดังอากาศที่ไร้กลิ่นสี แต่มีอยู่รอบกาย เพียงแต่พวกเรามักไม่สนใจ หรือไม่อาจสัมผัสได้ว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ท่ามกลางการปกป้องรักษาจากความสุขที่ล่องหนนั้น ข้อคิดที่สี่ ความสุขบางครั้งอาจปรากฏขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ว่าเมื่อใดควรปล่อยมือ และเมื่อใดควรปล่อยวาง ข้อคิดที่ห้า ที่จริงดินแดนแห่งความสุขนั้นอยู่ข้างกายคุณเสมอมา ถ้าคุณยอมเปิดตา คุณจะมองเห็นมัน ข้อคิดที่หก ความสุขคือสิ่งที่ต้องสัมผัส และนิยามด้วยตัวเอง ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าความสุขแบบไหนถึงจะเรียกว่าความสุขที่แท้จริง นิยามความสุขในแต่ละช่วงชีวิตอาจจะตื้นลึก เข้มจางไปตามกาลเวลาที่เปลี่ยนไป และความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับใครสัมผัสได้ นิยามได้ว่าอย่างไร ข้อคิดที่เจ็ด ชีวิต คือเวทมนต์ที่รอคอยการถอดรหัส เพื่อความเข้าใจถึงแก่นแท้ของชีวิต หากเรามัวกอดเก็บความเสียใจของวันวาน จะไม่อาจสัมผัสถึงความสุขในปัจจุบันได้ และนี่ก็คือแก่นแท้ของความสุขที่ทุกคนแสวงหา ไม่ต้องรอให้ใครมาปลุกว่าถึงสถานีแห่งความสุขแล้ว เราสามารถไปถึงสถานีแห่งความสุขได้ตลอดเวลาอยู่ที่เราให้ความหมายค่ะ ความสุขในแบบฉบับของเราคืออะไร เราต้องให้ความหมายมันนะคะ แล้วเราก็จะพบความสุขที่แท้จริงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ เอ วา Inspire ตลอดมานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ